ป้าโถมายืนหันเฮ็ดหยัง
มาไหว้พระที่
ไหว้พระบ่
ถ้ำผาปู่
ป้า
จังหวัดเลย
งามบ่
ตามเห็น
เบิ่ง เบิ่งหิน อ้อโถสวยมาก
อ้าวต่อไปไม่ทำเลย กรุณาถอด
กรุณาถอดรองเท้า
ห้ามสมรองเท้า ภายภายในถ้ำนะครับ ผนังถ้ำโอ้สวยงามนะครับ
งาม
สวยงามหิน งอกหินย่อยคุณดูมิน
แม่น
นี่ ก็จะมี
เย็นเนาะ
ทางนั้นจะเป็นมีพระประธาน
ไป
ปะเอาย่างเข้าไป พาพี่น้องมาชมวัดถ้ำผาปู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นทั้งเทิงมันจะมีค้างคาวนะครับ
เป็นทางฝุ่น อืม
เห็นบ่ฝูงค้างคาวที่เป็นจุดดำๆจุดดำๆนี้จะเป็นค้างคาวนะครับ
แม่น เฮาเฮาบ่ได้ใส่ไมค์
อืมบ่ได้ใส่ไม้กะ
เสียง
บ่ได้ถือไม้มานำอันนี้เป็นขี้ขี้ค้างคาวที่เขาไปทำปุ๋ยในมัน
สด
นี่ ขี้เกียจหลายๆนะครับ
อืม
อืมอืมอืม เป็นลานโล่งเลยนะครับ เป็นลานโล่งเลย อันนี้มีบันไดขึ้นไปทั้งนั้น ขึ้นไป ขึ้นไปชั้นตรงนี้จะเป็นชั้นชั้นพุ่น อันนี้จะเป็น พระประธาน พระพุทธรูป องค์ใหญ่สองรูปนะครับทั้งพุ่นก็มีมีอ่า มีบันไดขึ้นไป
ถ้ำหยัง
ถ้ำผาปู่
ถ้ำผาปู่ โอ้เบิ่งค้างคาวแหน่ สบายดี
ครับสวัสดีครับ คลิปที่สองของทริปเมืองเลยนะครับที่วัดถ้ำผาปู่นะครับ
แม่น แม่น
ก็ พาเมนตามาชม
อืม ข้างในเย็นเย็น
เย็นมากนะครับเป็นเย็นเย็นเย็น
แม่น
นะครับผม ครั้งแรกที่เมนตาเข้ามาเนาะ
แม่น
พี่เกียร์คือบ่ตื่นคน
แม่นยังบ่ตื่น
พี่เกียร์ขนาดห้องห้องยางเขามา
แล้วตัวมันก็ แล่น แล่นไป
ต้องบ่อน้ำบ่แม่นที่ตรงนี้บ่แม่น มาเบิ่งนี่ดู
แม่น
ลองดู มันจะมีเป็นว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีนะครับ
เพิ่นว่าอยู่เทิง
จุดนี้จุดนี้ไม่มี
เออมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดความสะอาดได้แล้วมื้อนั้นเต็มหลายกว่านี้
บ่
อ๋อ
อันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มันอยู่หม้องใดคะ
นี่นี่นี่จ้ะ
ขึ้นไปเทิงกันบ่
อ๋อ
แม่นจ้ะเพิ่นพากันล่างขึ้นไปอยู่มื้อวันที่สิบห้า
อ๋อ
นี่ล่ะจ้ะแต่เพิ่นเปิดไฟแค่หลอดนี่หลอดเดียว
นั่นก็
จ้ะ
จะพาไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงขึ้นไปตรงนี้นะ
จ้ะนี่นะอยู่ อยู่มอๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
อ๋อนี่
ก็ช่วงสงกรานต์เพื่อนก็มา
เห็นบ่จ้ะ
อืม เปิดไฟฉายบ่
อืม เปิดไฟฉายของ ตรงนี้ไหม
นี่มีโอพอ
อืม
น่าจะใช่อันนี้อันนี้อย่างก็ เป็นชื่อ
อ๋อ
องค์
องค์นาคา
องค์นาคา
มีโอนำติ
แม่นนี่ อยู่หม้องนี้แหละ
นั่นนั่นมาทั้งหลาย
หม้องไหนเนาะ
เอ้า บ่เห็น
มาเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำเพิ่นบ่ได้
นี่บ่
บ่ได้ขึ้นมาจักเที่ย
อยู่หม้องใด นี่เพิ่นก็ขึ้นมา
ตรงนั้นบ่ เพิ่นเพิ่นเปิดไฟหลอดเดียวเนาะ
เออ
มันเปิดหลอดเดียว
เอ้ยอยู่หม้องใดน้อบัดนี้
แต่อันนี้มีโออยู่นี่
แต่มันมีโออยู่นี่
มาแค่ไหนก็บ่เห็นเห็นแต่เพิ่นขึ้นมาก็อยู่ใดหึ
บ่
แต่ว่าอยู่แถวนี้ล่ะเพิ่นตักเอาขันตักไปให้กันเด้อ
นี่อันนี้มีขันอยู่แต่ว่าบ่เห็นว่ามันอยู่อยู่หม้องใด
จ้ะย่างไปทางพุ่นอีกปะ
บ่แม่นอยู่แถวนี้บ่ ส่องใหม่หรือ
มืดเลยนะครับผม
เอ้าอยู่ไหนล่ะ เห็นเพิ่นขึ้นมาตักเอาอยู่
มีอยู่ข้างหลัง
ถ้าด้านนี้
ตาบ่ดี
อืม
เพิ่นขึ้นมาอยู่นะ
โอ้หรือว่านี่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 
เห็นได้อยู่ไหน
เห็นแล้ว
อันนี้บ่
นี่เด้ โอ้ยสา
เออนั่นน่ะ
ธุ
แม่นบ่
สาธุมาสามเที่ยก็บ่เห็น
มันหยัง
ไม่อย่างไร
เดี๋ยวอีเกียมันตาย โอ้ยตื่น
ว่าหาตื่นแล้วว่า
ตื่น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 มาเด้อก่อนเลย
ตื่นนะ
สาธุ
เอาสาธุเอาจุ่มขอลูกหลานขอแต่เด้อ
ลูกหลานขอแตะ น้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อ
อ่ะใส่หัวกินเอา
ใส่หัว
อันนี้เจ็บขา
เนาะเจ็บปวดมันเลยกะ ให้สวงให้เศร้า
อืม อ่ะ เลือดน้อยเลือดจางก็ให้หายเด้
อืม เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
สาธุ
ไปเอาบัดนี้
โอ้ยตื่นมันแหมเจ้าเฮ็ดมื้อนี้
ตื่นตัวค่อยก็ตื่นตัว
มือจุ่มแต่เอา
เกียร์มันเกียร์มันเพิ่น
บ่เห็นหงเด้บ่เห็นแต่เพิ่นหากันขึ้นมาเราบ่ได้ขึ้นมาจักอย่าง
นี่ได้แม่นบ่ทั้งเทิงนี่
ในมีโอบ่เออแม่นแม่น
อืม
เออ
เออมีมี
แม่นแท้ๆว่ายศลงว่ะ
โอ้ขึ้นเบิ่งในเด้อ
อ๋อ นี่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่น้แท้
โอ นี่นี่มันหยดมาจากนี่นะครับ
โอ้ยเนี่ยเนาะ
แม่น
นี่จะเป็นเป็นน้ำที่หยดลงมาจาก
เด้อให้ลูกให้หลานขอ
อ๋อ
น้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อเด้อ
สาธุสาธุ โอ้รู้แล้ว ว่ามันเป็นหยังจังค่อยมีน้
เป็นหยังบ่เนี่ย
อืม
ำมานี่มันน้ำน้ำมันหยดลงมาจากผนังถ้ำ
โอ้มันอยู่
น้ำหยดจากผนังถ้ำนะครับผม
เนี่ยให้มีขันหายอย่างดีอะ
อ๋อ
ที่อีเกีย
บ่ได้มาคือผู้นี้เด้
ตรงนี้ก็ มินมาจองเมืองนี่ด้วย
ตรงไหน
นี่ นี่มองที่ยำหยดลงมา
นี่อันนี้ก็มี มีหยดลงมา
น้ำน้ำน้ำจะหยดลงมาจากตรงนี้นะครับนี่
เออ
ทำพ่อเออ ก็สงสัยว่าเอ๊ะอยู่จังสี่มันคือจังนี้มีน้ำว่าสัน
มาเนี่ยใดก็บ่จะได้ขึ้นมาเพิ่นว่าตาบ่เห็นหุ่งนะก็เลยบ่ขึ้นมา
อ๋อ
มาตัวบ่เห็นหุ่ง
อืม อยู่นี่เพิ่นมาต่อไฟมาเลยเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นมีมีหลอดหนึ่งอยู่หั่นนะ
แต่เพิ่นบ่เปิด
แต่เพิ่นเพิ่นบ่เปิด
เกิดเกิดอีให้
รบกวนนั่นว่า
โอเคอ่ะเป็นจังบุญที่ได้มาพอมาเห็นนะครับผม
ตาย ตามว่าตาฟัง
สวยงามอีหลีนะครับ ผนังถ้ำเป็นก็ยัง อ่าคนแต่งไว้นี่นะครับ เป็นที่ปฏิบัติธรรมอ่ะส่งเสียงดังนิดหน่อย
ตื่นอันไม่ยังเกาะโตมา
อ่า อ่าอีเกีย
ข้างค
อีเกียมันตาย
ถ้าตื่นก็ตื่นแล้ว
โอ้ย มันนึกว่ามันนึกว่ามันงูเนาะ
จะมาปอกข่อย
วัดไปกันนี้มีแต่พระอันอรหันต์ใหญ่ๆวัด
ถ้าตื่นเด้อ
ไปเมืองเหนือแห่งคักของกูข้านของกู
อันนี้พระเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิม
พากันตื่นคักตื่นแน่
แฟนเว้าให้ฟังอยู่ว่า
ครับ
เห็นยูทูบเบอร์เด้ว่าซั่นแล้วเบิ่งเจ้าดีกว่า
อ่ะ เฮา สีผ้า
ได้ยินว่า เราเบิ่งเจ้าดีเราติดตามเจ้าอยู่กว่าแฟนข่อย
อ๋อ
เออ
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้อพอ เอฟ ซีเอฟ
ๆว่า
ซี นี่นี่
เอฟ ซีเด้
เพิ่นพามาเบิ่งอันไอ้น้ำศักดิ์สิทธิ์นี่นี่
บ่แม่นธรรมดาเด้
อ๋อ
เอฟซี
โอ้
เจอเอฟ
เด้
ซี เด้
โอ้
เจอ เอฟ ซี
มามา
มาเห็นเห็นมายังโอ้
โอ้ย
พ่อยูทูบเบอร์ว่าซั่นว่านะ
อยู่อยู่บ้านบ้านนี่บ่
อยู่บ้านสูบจ้ะอยู่บ้านสูบ
อยู่บ้านสูบ
จ้ะ
อ๋อบ้านสูบบ้านเพีย
จ้ะ
อ๋อ
แม่น
ศิษย์พระอาจารย์ทองใบวัด
เอ อครับผมครับผม
เพิ่นสร้างเจดีย์ไอ้
อ่าดีใจดีใจ
บ่ล้างมือบ่
เดี๋ยวจะล่างล่างอยู่ครับเพราะว่าไปเหยียบอันอันนั้นเมื่อกี้นี่
จ้ะ อายุบ่ล้างนะ
ขึ้นมาจากถ้ำนะครับ พิธี พีกำตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็พอดี เห็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมน้ำที่หยดจากอ่า ที่หยดจาก เอ่อ หยดจาก โขดหินเนาะ
อืมแม่น
เมืองเมืองครับ ดูบรรยากาศข้างบนนี่ ก็เป็นหินผา หน้าผาชันนะครับผม
ตู้สำเร็จ
ข้างล่าง ข้างล่างจะมีถ้ำ อยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อ หลวงพ่อเสียนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหลวงพ่อเสียน หลวงพ่อเสียน
ก็ยังหัว โอ้ย
นี่นะครับหลวงพ่อเสียน นี่
อ้าวมันมีหม้อง
อันนี้เป็นหลวงพ่อเสียนนะครับผม ปูนข้างบนก็กลุ่มคุมคางนะครับ จะเป็นคาง หาเบิ่งยากนะครับ เป็นกลุ่มคาง แล้วก็อยู่ต้นขามนะเขาจะ ไปอยู่ต้นขามเมื่อกี้นี่ไปไทยเขาอยู่แถวนั้นล่ะ นะครับกลุ่มคาง อันนั้นบ่ใครมี นักท่องเที่ยวบ่ใครมีนะครับถ้าเป็นช่วงสงกรานต์น่าจะหลายอยู่อันนี้เป็นทางปากปากทางเข้าถ้ำนะครับนี่
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีเด้เพิ่นว่า
วันเสาร์วันอาทิตย์กับพ่อมีเน่ เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะเอาไว้ สำนีก่อนนะครับผมอ่าเมียนตาสาวลาวพญายสำลิดรักต่างวัยนะครับผม
ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เจอกันคลิปต่อไปเนาะดีต่อใจพาเมียนตา
พอดี
มาไหว้พระ
ไหว้พระ
วัดที่สองละวันนี้
วันที่สองแล้วก็มาเจอ เอฟ ซีนำ
เจอเอฟ ซี ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี อ่าจากบ้านสูบนะครับที่เพิ่นมาเป็นน่าจะมาทำบุญทำบุญที่นี่หรือว่ามาอ่า
แม่น
อาจจะมามาดูนะครับเป็นทายกเป็นหยังดูแลวัดเยอะแถวนี้ล่ะนะครับผมบ่ได้ถามเพิ่นคัก
แม่น
ขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี
แม่นถ้าผู้ใดไปไสมาไสเห็นก็ทักทายได้เด้อเนาะ
ทักได้นะครับ ทักได้นะครับผม
แม่น
สำหรับมื้อนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย